สวัสดีค่ะ จากบริษัท BARIGAN Solution นะคะ วันนี้เราจะมาสอนในส่วนของการสร้างใบปะหน้าของ J&T Express บนเว็บมือถือนะคะ ก็เราจะเข้าไปที่เว็บไซต์ วี ไอ พี ดอท เจ ที เอ็กซ์เพรส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ซึ่งก็จะเข้ามาเจอหน้าเข้าสู่ระบบแบบนี้นะคะ ให้เราล็อกอินด้วยรหัสของ J&T นะคะ ซึ่งจะขึ้นต้นด้วย วี ไอ พี อะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็เข้าสู่ระบบไป แล้วก็จะมาเจอหน้าแดชบอร์ดแบบนี้นะคะ ที่หน้าแรกของเขาเนี่ยด้วยเว็บบนมือถือนะคะ ก็จะ responsive จะยังไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะคะ ก็จะไม่มีเมนูด้านข้างนะคะ ปกติแล้วจะมีเมนูด้านข้างเนี่ยให้เราสามารถเข้าไปกรอกข้อมูลต่างๆได้ ถ้าสมมติว่าเราเข้าไปที่เว็บไซต์บนบนคอมนะคะ ก็จะมีเห็นไหมคะ มีเมนูด้านข้างเนี่ย จะมีให้เราเข้าไปกรอกข้อมูลต่างๆ เพื่อสร้างใบปะหน้าได้เลย แต่ว่าบนมือถือเนี่ยจะไม่ได้งั้นเราจะใช้แอปพลิเคชันเข้ามาช่วยเหลือค่ะ แต่ว่าบนแอปนี้ก็จะไม่สามารถที่จะค้นหาบลูทูธเจอนะคะ แต่ว่าเราจะใช้แอปในการสร้างรายชื่อนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบค่ะ ไปที่ฉันนะคะ แล้วก็ตั้งค่าค่ะ ข้อมูลบุคคลนะคะ เราก็จะมีแท็บสองแท็บให้ให้เราได้ล็อกอินนะคะ ถ้าเป็นลูกค้าทั่วไปเนี่ย ก็จะสามารถที่จะสมัคร แล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบตรงนี้ได้นะคะ หรือว่าถ้าเป็นลูกค้า วี ไอ พี จะมี Account มาจากทางสาขาใกล้บ้านนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ Account ตรงนั้นเนี่ยล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลย ถ้าเป็นลูกค้าทั่วไปก็อาจจะเป็นพวกเบอร์โทรหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ลองสมัครดูอ่ะเดี๋ยวเราจะลองล็อกอินเข้าสู่ระบบดูนะคะ กดที่ปุ่มเข้าสู่ระบบนี้นะคะ ก็จะโหลดค่อนข้างช้านิดหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามี Error นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการล็อกอินเข้าไปใหม่ ก็คือกดเข้าไปใหม่เลยลองดูนะคะ น่าจะได้แล้วแหละ โอเค ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะเห็น Mario แบบนี้นะคะ หรือเราตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าล็อกอินได้จริงๆไหมนะคะ ก็ลองเข้าไปที่การตั้งค่าอีกรอบหนึ่งนะคะ ข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็เช็คดูว่าถูกต้องแล้วนะคะของเรา โอเค เดี๋ยวเราจะกลับไป แล้วก็เราจะทำการสร้างใบปะหน้านะคะ ก็เข้าไปที่แท็บของ Order นะคะ แล้วก็กดคำว่าส่งพัสดุ จากนั้นเนี่ย จากที่เรา Copy ข้อมูลที่อยู่ลูกค้ามาแล้วนะคะ เขาก็จะทำการ Copy Auto ให้เราเลย แล้วก็เราก็เลือกเลือกที่อยู่นะคะ เขาก็จะกรอก Auto ให้กับเรา แล้วก็ใส่น้ำหนักใส่ขนาดให้เรียบร้อยค่ะ เราจะต้องกรอกตรงนี้ให้หมดนะคะ ไม่เช่นนั้นจะไม่สามารถที่จะกดบันทึกได้นะคะ อาจจะมีที่อยู่ของเราที่เคยกรอกเอาไว้แล้วนะคะ ก็กรอกไปหรือว่าใช้อันเดิมก็ได้ แล้วก็ใส่ ซี โอ ดี ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเนี่ยจะมีปุ่ม สอง ปุ่มค่ะ จะมีคำว่าพิมพ์และถัดไป ซึ่งจะพิมพ์เนี่ยจะหาเครื่องปริ้นทั่วไปไม่เจอนะคะ เราจะไม่ใช้ เราจะกดคำว่าถัดไปค่ะ ข้อมูลทั้งหมดก็จะถูกส่งเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ ตอนนี้ก็หายไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองไปเช็คเข้าไปที่เว็บไซต์ของ J&T Express ที่เราล็อกอินไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะเห็นว่าตรงสีม่วงๆนี่ค่ะ ก็จะมีเรื่องของเขียนว่าจำนวนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็จากที่เราเนี่ยค่ะ มีการกรอกข้อมูลเอาไว้แล้วนะคะ เขาก็จะส่งเข้ามาที่สีม่วงๆตรงนี้นะคะ เราจะต้องเข้าไปทำการดูข้อมูลในนี้นะคะ จากที่เรากรอกเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ที่หน้าเนี้ย เราจะเห็นได้ว่าข้อมูลที่เรากรอกเมื่อกี้เนี่ยแล้วเรากดถัดไปอะค่ะ เข้ามาที่ตรงนี้จริงๆไหมนะคะ เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดู อ่ะ เราจะเห็นแล้วนะคะว่ามีข้อมูลหนึ่ง หนึ่งข้อมูลนะคะ ก็จะเป็นเลข tracking นี้ เราจะติดตามเลขพัสดุนี้ก็ได้นะคะ หรือว่ากด edit ตรงนี้นะคะ ก็เข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะมาแก้ไขข้อมูลว่าถูกต้องไหม หรือแก้ไขอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราทำการแก้ไขแล้วเนี่ย เราจะต้องมีการเข้ามากรอกตรงส่วนที่เป็นดอกจันให้ครบด้วยนะคะ อืม แล้วก็กดบันทึกได้เลย จากนั้นเราจะทำการพิมพ์ใบปะหน้าค่ะ ก็ติ๊กที่ข้างหน้าก่อนนะคะ ว่ามีกี่ใบ แล้วก็กดคำว่าพิมพ์ใบนำส่งพัสดุขีดหลักนะคะ ก็จะได้ใบปะหน้าแบบนี้เลยของ J&T Express นะคะ แบบนี้ขออนุญาตเบลอนะคะ เนื่องจากมีข้อมูลส่วนบุคคลอยู่ ข้อจำกัดของการพิมพ์บนมือถือนะคะ เราจะไม่สามารถที่จะทำให้กระดาษ หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรแบบนี้เข้าไปพิมพ์บนกระดาษ หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ ได้นะคะ เราจะต้องใช้กระดาษของ J&T เท่านั้น หรือใช้กระดาษ หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรนะคะ ในการพิมพ์ แอปพลิเคชันที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมี สอง แอปด้วยกันก็คือ Print Label แล้วก็ อาร์ ที Printer System นะคะ จะสามารถที่จะใช้ได้บน iOS และ Android นะคะ ด้วยแอปของ Print Label ก่อนนะคะ ก็คือตัวนี้จะสามารถใช้ได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะคะ ในการพิมพ์ พี ดี เอฟ ไฟล์ ซึ่งวิธีการโหลดอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะมีสอนอีกทีนึงในคลิปอื่นนะคะ ส่วน อาร์ ที Printer System นะคะ เราจะใช้ใน iOS ซึ่งจะช่วยในการพิมพ์ พี ดี เอฟ ไฟล์นะคะ แล้วก็พวกรูปภาพต่างๆจาก พี ดี เอฟ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบที่ อาร์ ที Printer System ก่อนนะคะ ก็เราจะทำการกดไปที่ พี ดี เอฟ นะคะ ก็จะมีคำว่า Open in ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะมีเมนูเด้งขึ้นมาเลยนะคะ ก็เลือกไปที่ อาร์ ที Printer นะคะ แล้วก็เลือกคำว่า Label Printer นะคะ แล้วก็เลือก พี ดี เอฟ เราก็จะเห็นว่ามีไฟล์ พี ดี เอฟ ของเราเนี่ยขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้จับคู่กับทาง อาร์ ที Printer นะคะ เราจะกด Done กลับไปก่อน เพื่อให้ไปจับคู่ พี ดี เอฟ ก่อนนะคะ back กลับไปเลย แล้วก็กดมาตรงที่สัญลักษณ์บลูทูธตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราอาจจะจับไว้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ทุกคนลองจับดูนะคะ ก็กดเข้าไปแล้วก็จะเห็นแท็บคำว่า disconnected นะคะ ก็จะมีบลูทูธเยอะมากเลยในนี้นะคะ ให้เลือกตรงคำว่า Bluetooth Printer นะคะ ชื่อนี้ แล้วก็กดให้มันขึ้นคำว่า connected นะคะ จากนั้นลองเช็คดูก็ได้ค่ะ แล้วก็ลองเข้ากลับไป back กลับไปเลยนะคะ
ก็จะเห็นที่สัญลักษณ์บลูทูธนะคะ จะมีคำว่า Bluetooth Printer ขึ้นมานะคะ แล้วให้เราเลือก Label Printer ค่ะ พี ดี เอฟ Print แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราจะ print นะคะ โอเค ก็จะได้ไฟล์แบบนี้ขึ้นมานะคะ จากนั้นให้เรากดปุ่ม Print ด้านบนขวาค่ะ จะมีปุ่ม Print ตรงนี้นะคะ ให้เรา Print แล้วก็จะส่งข้อมูลเข้าไปที่เครื่อง Print ได้เลยเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกับอีกแอปหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแอป Print Label ค่ะ ให้เราทำการกด Open in เหมือนเดิมนะคะ ก็ส่งเข้าไปที่ Print Label นะคะ จากนั้นก็จะเข้ามาที่แอปแบบนี้นะคะ ให้เรากดบวกค่ะ ก็จะมีคำว่า พี ดี เอฟ ไฟล์ด้านขวาล่างนะคะ ให้เราเลือกไปแล้วก็เลือกที่ไฟล์ที่เราจะ print ค่ะ ก็จะได้ไฟล์แบบนี้นะคะ ด้านล่างค่ะ ตรงคำว่า หนึ่งร้อย กับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ถ้าเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ อยู่แล้วก็ไม่ต้องแก้ไขอะไรนะคะ ก็ใส่ไปเลย จากนั้นค่ะ ให้เรากดปุ่ม Print ด้านบนนี้นะคะ
เข้ามาเขาก็จะให้เรา search หาบลูทูธนะคะ ซึ่งถ้าเราหาไม่เจอแสดงว่าเราอาจจะมีการจับคู่กับแอปอื่นแล้วนะคะ
ให้เราทำการตัดการเชื่อมต่อกับแอปอื่นก่อนนะคะ แล้วค่อยเข้ามาที่ Label Print ใหม่นะคะ หรืออาจจะเป็นเคสที่เราลืมเปิดบลูทูธนะคะ ให้เราเลื่อนลงมาจากด้านบนค่ะ แล้วก็เปิดบลูทูธซะนะคะ แล้วก็กดกลับไปหนึ่งที่ แล้วก็เข้ามาใหม่ค่ะ ก็จะสามารถที่จะ search หา Bluetooth Printer เจอแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ทำการเชื่อมต่อ ถ้าเขาให้ใส่ password ก็ใส่ไปที่ หนึ่งสองสามสี่ เหมือนเดิมนะคะ ก็จะสามารถที่จะจับคู่ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ จากนั้นค่ะ ให้เรากดคำว่า print ตรงสีฟ้าด้านล่างนะคะ เขาก็จะส่งข้อมูลเข้าไปที่เครื่องปริ้นนะคะ ซึ่งระยะเวลาเนี่ยอาจจะขึ้นอยู่กับสัญญาณของมือถือ แล้วก็สัญญาณของเครื่องปริ้นด้วยนะคะ แล้วก็ขนาดไฟล์
ก็จะปริ้นออกมาได้ในลักษณะประมาณนี้นะคะ เราก็นำไปแปะหน้ากล่องแล้วก็ส่งที่ J แอนด์ ที ได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่อง จี แอนด์ จี Store เอาไว้นะคะ เราก็จะมีคลิปดีๆมาฝากทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นการสอนแล้วก็เรื่องของการค้าขายออนไลน์ต่างๆนะคะ ที่ช่อง จี แอนด์ จี Store